เฮ้ยน้อง นี่ใช่บ้านกำนันภูหรือเปล่าวะ
แมนครับ
งั้นเปิดประตูให้กูหน่อยดิ
บ่ได้ดอกครับ
ทำไมจะไม่ได้วะ
ก็ ผมบ่ฮู้ว่าคุณเป็นไผ
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากูเป็นใคร เปิดประตู
คุณเป็นไผก็สร้างผมเปิดให้บ่ได้ดอกครับ
เฮ้ยมึงเรื่องมากจังวะกูบอกมึงเปิดไง
บ่ได้ครับ
เรื่องมากจังวะ เปิดดิวะไอ้คนใช้บอกมึงเปิดไง
กำนันครับมีคนบุกรุกครับ
ไอ้ภู
เฮ้ย ไอ้บดิน มึงมาได้ไงวะ
ไอ้ภูผาไอ้เพื่อนรัก กูคิดถึงมึงจังเลยว่ะ เฮ้ยภูผา มึงยังจำตอนที่เราเรียนด้วยกันได้ไหมวะ ตอนนั้น เราทั้งกินเที่ยวดื่มด้วยกัน แล้วมีวันหนึ่งมึงเมาหนักมาก มึงนอนกอดกูทั้งคืนเลยนะเว้ย กูอะยังจำไม่เคยลืมเลยวะ
มันก็แค่เรื่องในอดีตป่าวะ มึงอย่าไปใส่ใจมันมากเลย
เฮ้ย แต่สำหรับมึงอะ กูใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะเว้ย
น้ำครับ
ขอบใจหลายเลยดีม
เฮ้ย บ้านมีคนใช้ด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่นะเว้ย เขาเป็นน้องในหมู่บ้านน่ะกูให้มาทำงานด้วย
ทำงานแล้วได้เงินปะวะ
ก็ต้องได้ดิ
ทำงานรับเงิน งั้นก็คนใช้ดิวะ
เฮ้ย มึงอย่าเรียกงั้นดิวะ
หรือจะให้กูเรียก ไอเด็กรับใช้วะ
เฮ้ย
บ่เป็นหยังหรอกครับ สิเอิ้นหยังก็เอิ้นโลด ถ้าสั่นมื้อนี้ผมกลับก่อนเด้อครับ
เอ้ยดีม
เฮ้ยภูผา มึงหิวข้าววะ ทำอะไรกินหน่อยดีวะ
พอดีเรามีธุระ ต้องไปตรวจรอบหมู่บ้านน่ะ นายหาอะไรกินเองแล้วกัน
เฮ้ยภูผาภูผา โถ่ย แล้วแถวนี้มีร้านสะดวกซื้อไหมวะ
ขับไปเร็วเนี่ย
ครับครับ
เฮ้ยจอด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 
จอดได้ยังนี่ครับ
มื้อนี้มึงไปรอในหมู่บ้านคนเดียวก่อนเด้อ กูจะไปเฮ็ดธุระ
ธุระยังครับ
เออน่ะธุระส่วนตัวกู
อ๋อครับครับ แต่นักสั้นผมไปก่อนนะครับ
อืม
คำกับคนใส่ สองคำกับคนใส่ จนแล้วมันผิดหม้องใด คนรวยอ่ะมันเป็นจั่งซี้ซุคนบ่
มันไม่ได้เป็นจั่งซี้ทุกคนดอก
ไอ้กำนัน
มันนั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
มานั่งพัก
ถ้าพักแล้วอ่ะ ไปแลกไปขี้ของมูลต่อเลยเด้อ
คือว่าให้เพื่อนรักกำนันเฮ็ดให้โลด
เป็นหยัง งอนบ่
เป็นคนใส่ซื่อๆบ่มีสิทธิ์งอนดอก
คันบ่ได้งอนอ่ะ ก็สิบ่ได้ง้อ
มาฮอดปานนี้แล้ว ง้อแหน่ก็บ่ได้
ถ้าบ่ได้งอน แลงนี้ก็ไปไหนเด้อ
ก็ได้ครับ
อย่าเฮ็ดหน้าบึ้ง
นี่เหรอ มินิมาร์ทที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้ low class มาก โห ฝุ่นก็เยอะ ของพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าหมดอายุหรือยัง
บัดโท ของร้านเจสดใหม่ทุกมื้อ มึงเป็นผู้ใดนี่
เจไม่รู้จักผมหรอก ถ้าเจบอกว่าของพวกนี้มันสดใหม่ใช่ไหม ถ้างั้นเจก็เก็บไว้กินเองเถอะ
มึงสิไปใส่กับไปเด้อบักหนาเหลียม
ผมไปอยู่แล้วเหรอเจ ผมไม่ซื้อหรอกเฮ้ยขยะแขยง
โอ๊ย เจ๊ยนผาใส่ผมเป็นหยังครับ
อ๋อสัน เจว่าได้ตั้งใจโยนใส่สัน เจตั้งใจโยนใส่บักหนาแหลมนั่น
เอ้า เราเจ๊ยนใส่คุณบดินทร์เห็นหยังครับ
เอ้า หูจักมันติ
แม่นครับ เพื่อนรักกำนันผู้มาจากในเมืองตัวครับ
เพื่อนรักกำนันภูบ่ อย่าให้กูเห็นหนามึงอีกเด้อบักหนาเหลี่ยม
ตอนใดที่เสร็จนี่ ข้อมูลหลายคัก
ใกล้แล้วละ มาครึ่งทางละ
ถ้าผมเฮ็ดแล้วอ่ะ ผมสิได้โบนัสบ่
แล้ว อยากได้โบนัสเป็นยังล่ะ
ตอนนี้ผมคิดทันออก ผมขอติดไว้ก่อนเด้อครับ
ได้ ถ้าคิดออกแล้วอ่ะคอยบอกอายเด้อ
ครับ
เฮ้ยไอเด็กรับใช้ มึงมาอยู่ห้องเจ้านายได้ไงวะ แล้ว iPad เนี่ย มึงใช้เป็นเหรอ เอามานี่ ทำเอง คนใช้อ่ะ ก็ไปอยู่ในส่วนของคนใช้ อย่ามาอยู่ร่วมกับเจ้านายแบบนี้ ออกไป มึงบอกมึงออกไปไงออกไปดิวะออกไป
เออดิม
เฮ้ยผู้ผา งานนี้ทำไงวะ สอนกูหน่อยดิเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
โอ้ย มีคนมาซอยงานให้กำนันหลายคน บักสันก็พอสิได้พักแล้วเว้ย
เอาสันจักเป็กเป็นหมูเจแน่
ครับครับ ลองข้อ เอาเจ๊จอยคือได้เป็กตะเว้นนะครับ
เป็กตะเวนกระหยอดกันนั่นโพ่นั่นล่ะ เฮาต้องเอากำนันภูคืนมาให้ได้
กำนันผู้ของบักสัน คือสิเจอศึกหลายทางแท้น้อ
อามนั้นครับ ผมเฮ็ดนมอุ่นๆมาให้ครับ
ขอบใจเด้อ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเข้ามาในห้องนี้ และไอ้นมเนี่ยของมึงอ่ะ เอาออกไปซะ
ถ้าสั้นมื้อนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ดิม ดิมมันต้องไปแซงนั้น เพราะคนที่ต้องไปอ่ะ มันบ่แม่นดิม
ผู้ผา นายหมายความว่ายังไงอ่ะ
อย่าคิดว่าเฮาบ่ฮู้เด้อ ว่าโตเฮ็ดอิหยังอยู่อ่ะ
ฮัลโหลครับนาย เรื่องการดีลกำนันภูผามาเป็นพรรคพวกของเรา ผมขอใช้เวลาสัก2-3 วันนะครับ ตอนนี้มีเด็กเวรที่ไหนก็ไม่รู้มาขัดขวางตลอดเวลาเลยครับ การขนของรถใหญ่ของเราผ่านหมู่บ้านนี้ จะได้ไม่มีปัญหาครับ ครับ
เฮาบ่มีวันร่วมมือกับพวกโตดอก ออกจากหมู่บ้านเฮาไปเลย แล้วอย่ากลับมาอีก
ได้ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน ลงไป
ดีมบ่ต้องไปไสทั้งนั้น อยู่นำอ้าย เป็นกำลังใจให้อ้ายเด้อ
ได้ครับ ผมขอโทษอ้ายกำนันเด้อครับ ที่งี่เง่า ต่อไปนี้ ผมสิอยู่รับใช้อ้ายกำนันตลอดไป ผมสัญญาครับ
ขอบใจเด้อ
ครับ